ใส่ใบโหระพา ปิดไฟเลยค่ะ ใส่พริก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกัน มะเขือเปราะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะหั่นมะเขือนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปในน้ำก่อนนะคะ
ใส่ในน้ำเลย
ถ้าลูกไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็จะผ่า4 ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะผ่าเป็น6นะคะ ลูกนี้จะใหญ่ เราก็จะผ่า6ค่ะ มะเขือนะคะ ถ้าหั่นแล้วเขาจะโดนอากาศแล้วเขาจะดำนะคะ เราต้อง รีบเอาลงแช่น้ำค่ะ ใบโหระพา ใบมะกรูด อันนี้คืออกไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกงเขียวหวานอกไก่ใส่มะเขือเปราะค่ะ เดี๋ยวมาหั่นกันก่อน การหั่นไก่นะคะ ก็จะดูว่าเส้นเข้าไปเป็นแบบนี้ เราต้องหั่นขวางแบบนี้นะคะ ถึงไก่ถึงจะไม่เหนียวนะคะ เราก็หั่นเลยค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ ที่เราใส่พริกใส่กะปิไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดเครื่องก่อนค่ะ หัวกะทิค่ะ เราจะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ เราก็จะผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ เครื่องแกง พริกแกงหอมแล้วก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ ใส่ กะทิเลยค่ะ วันนี้แกงข้นมาก เดี๋ยวพอเดือด พอไก่สุกเราก็จะใส่ผักได้เลยค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็จะเติมน้ำปลา เกลือ อีกประมาณ1ช้อนชา น้ำตาลทราย 2ช้อน มะเขือสุกขนาดนี้พอแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ใส่ใบโหระพา ปิดไฟเลยค่ะ ใส่พริก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกัน เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่ สำหรับแกงเขียวหวานนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ รสชาติจะหวานน้อยๆนะคะ คือหวานจากน้ำกะทิ ไม่ใช่ว่าแกงเขียวหวานจะต้องมีรสหวานมากๆนะคะ น้ำตาลที่ใส่ก็จะต้องใส่ไม่เยอะนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนพรค่ะ ทำง่ายๆ easy doing. See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye. มันมากเลยค่ะ